คุณผู้ชมครับ เสียงโห่ร้องกึกก้อง และสายฝนจากแชมเปญเฉลิมฉลองแชมป์โลก MotoGP ฤดูกาล 2025 ของทีมดูคาติ และนักบิดอัจฉริยะคนใหม่ของพวกเขา มาร์ค มาเกซ คือภาพแห่งความสำเร็จอันสมบูรณ์แบบ มันคือบทสรุปของการครองความยิ่งใหญ่อย่างเบ็ดเสร็จ เป็นการตอกย้ำสถานะของค่ายผู้ผลิตจากอิตาลี ในฐานะมหาอำนาจแห่งวงการสองล้อ แต่ทว่าเบื้องหลังถ้วยรางวัลและความสำเร็จที่สวยงามนี้ มีเรื่องราวที่แตกต่างออกไปซ่อนอยู่หรือไม่ เมื่อพิจารณาอย่างผิวเผิน ชัยชนะครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความเหนือชั้นทางวิศวกรรมของดูคาติ ทว่าเมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียด กลับพบว่าความสำเร็จนี้อาจเป็นเพียงภาพฉากหน้าที่สวยงาม ซึ่งกำลังบดบังปัญหาเชิงโครงสร้างที่น่ากังวล ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆภายใต้โรงรถสีแดงเพลิงแห่งนี้ ชัยชนะที่ได้มาอาจไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งของตัวรถแข่ง แต่มาจากพรสวรรค์ของชายเพียงคนเดียว เมื่อเรามองลึกลงไปในตัวเลข สถิติ และผลงานในสนาม กลับพบสัญญาณเตือนที่น่ากังวล ซึ่งบ่งชี้ถึงวิกฤตที่อาจรออยู่เบื้องหน้า ในโลกของมอเตอร์สปอร์ต ชัยชนะในสนามอาจไม่ใช่ตัวชี้วัดประสิทธิภาพที่แท้จริงเสมอไป การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกที่นอกเหนือไปจากอันดับบนโพเดียม สามารถเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสมรรถนะของตัวแข่ง และศักยภาพของนักบิดได้อย่างแม่นยำ และสำหรับดูคาติในฤดูกาล 2025 ตัวเลขเหล่านี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวที่สวนทางกับภาพความสำเร็จโดยสิ้นเชิง ขณะที่มาร์ค มาเกซยืนอยู่บนโพเดียมสูงสุดครั้งแล้วครั้งเล่า การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกกลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าประหลาดใจ แม้จะคว้าชัยชนะมาได้ถึง 11 สนาม แต่เมื่อเปรียบเทียบเวลาการแข่งขันรวมกับสนามเดียวกันในปี 2024 กลับพบว่าในหลายสนามตัวแข่ง GP25 ไม่ได้มีความเร็วที่เหนือกว่ารถ GP24 รุ่นก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชัยชนะที่ได้มานั้น มาจากความสามารถในการรีดเค้นศักยภาพของนักบิด มากกว่าจะเป็นความได้เปรียบทางเทคโนโลยีของตัวรถ ภาพความจริงยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อเราหันมามองผลงานของเพื่อนร่วมทีมที่ใช้รถสเปคโรงงาน GP25 เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอดีตแชมป์โลก 2 สมัยอย่างฟรานเชสโก บัญญานาหรือฟาบิโอ ดิเจียนานโตนิโอ พวกเขากลับต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะบัญญานาที่เคยคว้าชัยชนะมาได้ถึง 11 ครั้งในปี 2024 กลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เลยตลอดทั้งปี 2025 โดยเก็บชัยชนะไปได้เพียง 2 ครั้งเท่านั้น ความแตกต่างอย่างสุดขั้วของผลงานระหว่างนักบิดที่ใช้รถสเปคเดียวกันนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวนักบิด แต่อยู่ที่ตัวรถแข่ง จุดเปลี่ยนที่ตอกย้ำทฤษฎีนี้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อทีมวิศวกรของบัญญานาตัดสินใจนำชิ้นส่วนบางอย่างจากรถ GP24 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุปกรณ์ปรับความสูงท้ายรถหรือ Ride Height Device กลับมาติดตั้งบนรถ GP25 ของเขา ผลลัพธ์ที่ได้คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ บัญญานาสามารถคว้า pole position และกวาดชัยชนะได้ทั้งใน sprint และ Grand Prix race นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของชิ้นส่วนใหม่บนรถ GP25 และพิสูจน์ว่าเมื่อเขาได้ความรู้สึกแบบเดิมกลับมา เขาก็ยังคงเป็นนักบิดระดับแถวหน้าของโลกอยู่ดี หลักฐานทั้งเชิงสถิติและการปฏิบัติในสนามต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ความสำเร็จในปี 2025 ไม่ได้มาจากความเหนือกว่าของรถแข่ง GP25 แต่มาจากความสามารถพิเศษของนักบิดเพียงคนเดียว ที่สามารถขี่ข้ามปัญหาของตัวรถไปได้ ซึ่งนำเรามาสู่คำถามสำคัญว่า อะไรคือข้อบกพร่องทางเทคนิคที่ซ่อนอยู่ภายใต้แฟริงของรถแข่งคันนี้ แม้ทีมผู้บริหารของดูคาติจะพยายามสื่อสารว่า รถแข่ง GP25 เป็นเพียงการพัฒนาต่อยอดจาก GP24 ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่ผลงานที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดินของนักบิดในทีม ชี้ให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ และสร้างปัญหาซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ปรัชญาการออกแบบที่ดูเหมือนจะเล่นให้ปลอดภัย จีจิ ดาวลิน่า บิดามดนางแห่งดูคาติคอร์ส ได้ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงแนวทางการพัฒนาในปีนี้ว่า เราบอกตั้งแต่ต้นปีว่า เราไม่ต้องการรับความเสี่ยงใด ๆ กับการพัฒนารถ พูดตามตรง รถ 24 และ 25 นั่นคือรถที่แท้จริงแล้ว แทบจะเหมือนกัน แน่นอน ผมไม่พอใจกับรถ 25 เพราะมันไม่ใช่การพัฒนาที่แท้จริง แต่นี่คือการตัดสินใจของผมเอง คำพูดนี้สะท้อนถึงการเลือกที่จะไม่พัฒนารถอย่างก้าวกระโดด แต่ในขณะเดียวกัน ดูคาติกลับสร้างสุญญากาศแห่งข้อมูลขึ้นมา โดยไม่ชี้แจงถึงปัญหาที่นักบิดต้องเผชิญอย่างชัดเจน ในช่วงแรกมีการปล่อยข่าวแบบไม่เป็นทางการในแพดด็อกว่า ต้นตอของปัญหามาจากอุปกรณ์ปรับความสูงท้ายรถชิ้นใหม่ ที่แม้จะช่วยให้ทำเวลาตอนออกจากโค้งได้ดีขึ้น แต่ด้วยน้ำหนักที่เบาลงและตำแหน่งการติดตั้งที่เปลี่ยนไป ได้ส่งผลกระทบต่อสมดุลของตัวรถ และความรู้สึกของนักบิด ทว่าคำอธิบายนี้กลับไม่มีเหตุผลในเชิงเทคนิค เพราะหากปัญหาเกิดจากชิ้นส่วนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้จริง ทีมวิศวกรระดับโลกของดูคาติ คงไม่ปล่อยให้ปัญหานี้ลากยาวมาตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน การวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งกว่านี้ ชี้ให้เห็นว่ารากเหง้าของปัญหาที่แท้จริง น่าจะมาจากส่วนประกอบเพียงชิ้นเดียวที่ทีมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ระหว่างปีฤดูกาลตามกฎ นั่นคือเครื่องยนต์ แม้จะดูเหมือนเป็นเครื่องยนต์สเปคเดิม แต่ GP25 ใช้เวอร์ชั่นอัปเดตของปี 2024 ที่มีการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนภายในเล็กน้อย ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อแรงเอียนในของเครื่องยนต์ทำให้สมดุลของรถเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และทำลายความรู้สึกของนักบิดในช่วงเบรกเพื่อเข้าโค้ง ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สุดของนักบิดสไตล์นุ่มนวลอย่างบัญญานา ปัญหานี้อธิบายได้ว่าทำไมทีมถึงไม่สามารถแก้ไขรถให้กลับมาสมบูรณ์ได้ เพราะพวกเขาติดอยู่กับเครื่องยนต์ที่ถูกรับรองสเปคไปแล้วตั้งแต่ต้นปี ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้รุนแรงถึงขนาดที่ฟรานเชสโก บัญญานา ยอมรับตั้งแต่ช่วงต้นปีว่า จุดแข็งที่สุดของผมคือการเบรกเข้าโค้ง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีอีกต่อไปแล้ว คำพูดนี้สะท้อนถึงความเจ็บปวดและความยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับรถแข่งที่ไม่เป็นใจ และในขณะที่นักบิดคลาสสิกต้องเผชิญกับกำแพงทางเทคนิคนี้ กลับมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทะยานข้ามมันไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ การมาถึงของมาร์ค มาเกสที่ดูคาติ Factory Team กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อน เขารับบททั้งเป็นผู้กอบกู้ที่นำพาทีมคว้าแชมป์โลกมาให้ได้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน การมีอยู่ของเขาก็กำลังสร้างความเสี่ยงที่อาจบั่นทอนรากฐานของทีมในระยะยาวได้อย่างน่าเชื่อ พรสวรรค์และสไตล์การขับขี่ที่ดุดันไม่เหมือนใครของมาร์ค มาเกสทำให้เขาสามารถขี่ข้ามปัญหาของรถ GP25 ได้อย่างอัศจรรย์ ในขณะที่นักบิดคนอื่นที่มีสไตล์การขี่ที่เนียนกว่า และต้องการความรู้สึกที่สมบูรณ์จากตัวรถ กลับไม่สามารถปรับตัวได้ อย่างไรก็ตาม แม้แต่อัจฉริยะอย่างมาร์ค มาเกสก็ยังมีขีดจำกัด การพลาดล้มในสนามเจเรสและซิลเวอร์สโตนในขณะที่กำลังนำคือเครื่องพิสูจน์ว่าตัวรถ GP25 นั้นรับมือได้ยาก และพร้อมจะดีดนักบิดออกจากรถได้ทุกเมื่อ หากกดดันจนเกินขีดจำกัด สถานการณ์ปัจจุบันที่ดูคาติ ชวนให้นึกถึงช่วงเวลาที่มาร์คสร้างตำนานอยู่กับ Honda HRC และเกิดเป็นคำถามสำคัญว่า ประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอยหรือไม่ ตลอดหลายปีที่ Honda ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของมาร์คเพียงคนเดียว ได้บดบังปัญหาในการพัฒนารถแข่ง RC 213V มาอย่างยาวนาน ทีมวิศวกรสร้างรถที่ตอบสนองต่อสไตล์ของเขาเพียงคนเดียว และเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บหรือย้ายทีมออกไป ทีมก็เข้าสู่วิกฤตอย่างเต็มรูปแบบในทันที ไม่สามารถหาใครมาทดแทนหรือขี่รถที่พัฒนามาอย่างผิดทิศทางได้ ดูคาติกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันนี้หรือไม่ ความยอดเยี่ยมของมาร์ค มาเกสได้มอบของขวัญล้ำค่าที่สุดนั่นคือตำแหน่งแชมป์โลกมาให้กับดูคาติ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้สร้างโจทย์ที่ท้าทายที่สุดให้กับทีมนั่นคือ จะพัฒนาทีมและรถไปในทิศทางใดในอนาคต แม้จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะแชมป์โลกปี 2025 แต่ดูคาติกำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ที่ซับซ้อนกว่าการแข่งขันในสนาม มันคือความท้าทายเชิงกลยุทธ์ที่จะกำหนดชะตากรรมของทีมในระยะยาว การที่รถ GP25 หยุดนิ่งในการพัฒนาเพื่อลดความเสี่ยง ได้เปิดโอกาสให้คู่แข่งไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ข้อมูลชี้ชัดว่าคู่แข่งอย่างอาพริเลีย KTM และ Honda สามารถก้าวกระโดดครั้งใหญ่จนสามารถย่นระยะทางและขึ้นมาคว้าชัยชนะได้ในช่วงท้ายฤดูกาล แสดงให้เห็นว่าความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ดูคาติเคยมีกำลังจะหมดไป ณ ขณะนี้ดูคาติกำลังยืนอยู่บนทางสองแพร่ง และต้องตอบโจทย์ที่ยากที่สุดให้ได้ว่า ดูคาติจะเลือกสร้างรถเพื่อมาร์ค มาเกซเพียงคนเดียว เพื่อรับประกันตำแหน่งแชมป์ในระยะสั้น แต่ต้องเสี่ยงกับอนาคตหากเขาจากไปหรือไม่ หรือจะเลือกกลับไปสร้างรถที่เป็นมิตรกับนักบิดทุกคน มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนในระยะยาว แม้ว่าอาจจะต้องเสียสละเวลาและชัยชนะในบางสนามไป ความสำเร็จในปี 2025 คือข้อพิสูจน์ความสามารถส่วนบุคคลอันไร้เทียมทานของมาร์ค มาเกซอย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้เปิดโปงจุดอ่อนและสร้างความท้าทายใหม่ให้ดูคาติต้องใคร่ครวญอย่างหนัก การตัดสินใจของพวกเขาในฤดูกาล 2026 ที่จะถึงนี้ จะไม่เพียงแต่กำหนดเส้นทางการป้องกันแชมป์ แต่จะชี้ชะตาอนาคตของโครงการพัฒนารถแข่ง MotoGP ทั้งหมดของพวกเขาไปอีกหลายปีข้างหน้า